สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องอาราพี EP ที่ 119 ค่ะ ประจำเย็นวันจันทร์ที่ 27 ตุลาคม 2568 นะคะ เช่นเคยน้องอาราพีมีพระเครื่อง พระบ้านทั่วไป เก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยจ้ะพี่จ๋า1ชุดนะคะ 30 รายการค่ะ เปิดรายการละ 200 บาททุกองค์ 2 องค์ 300 บาทจัดส่งฟรีนะคะ ชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องราพีได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ 0990841561 092-5439610 ส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ พี่ๆสามารถโทรทักไลน์แอดไลน์หาน้องราพีได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะก่อนรับชมคลิป ฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากพี่ๆกดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะ 1 วันมา 2 รอบจ้ะพี่จ๋ารอบเช้ารอบเย็นนะรอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป 9 โมงเช้ารอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป 5 โมงเย็นนะคะ รายการที่ 1จ้ะพี่จ๋าเป็นพระคำหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงค่ะ มาคู่กับพระคำข้าวนะคะนี่องค์ที่ 2จะเป็นพระคำข้าวค่ะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสค่ะ1องค์ 200 บาท ปิดคู่ 300 บาทได้เลยนะคะ รายการที่ 3 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะ ด้านหลังจะเป็น9ราชการนะคะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสนะคะ สวยนะคะพี่ขาเก่าๆเลย มีคราบเก่าๆเกาะแบบนี้นะพี่นะรายการที่ 4 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนค่ะ เหรียญหลวงพ่อพัดลงยานะคะพี่ๆค่ะ รุ่นรวยทุกทางค่ะ ตอกโค้ดนะคะ แล้วก็โค้ดหมายเลขด้วยค่ะ 49 เหรียญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนรุ่นรวยทุกทางค่ะ รายการที่ 5 จะเป็นสมเด็จวัดระฆังค่ะ พิมพ์พุทธซ้อนฐานสิงห์นะคะ นี่มีตะไบทองด้วยนะคะ ด้านหลังจะเป็นเบญจภาคีแบบนี้ค่ะ ตะไบทองหน้าหลังเลยนะคะ รายการที่ 6 ค่ะ 6 จะเป็นพระสิบทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ ปี 2512 หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหลังยันแบบนี้นะคะ รายการที่ 7 เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ เหรียญเก่านะคะเลี่ยมพลาสติกแต่ด้านหน้าเหมือนแตกไปแล้วแต่องค์พระด้านในสวยสมบูรณ์ไม่มีปัญหานะคะนี่ รายการที่ 8 เป็นพระกิ่งหลวงปู่ดู่วัดสแกปี 22 ค่ะ น้องระพีได้มาพร้อมกล่องนะคะพี่ๆขาเก่าๆเลย พระกิ่งค่ะ ตอกโค้ด1จุดด้านหลังนะคะ หลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะ มาพร้อมกล่องแบบนี้นะคะ รายการที่ 9 เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมสายวัดสะพานสูง ลงลักนะคะ ลงลักแดงค่ะ ถักเชือกนะคะ เลี่ยมพลาสติกเก่าๆเลย 10 จะเป็นพระกิ่งปวเรศค่ะ กะไหล่ทอง ด้านหลังเขียนว่าปวเรศนะคะ1องค์200 บาทนะคะ2องค์300 บาทค่ะ 11 จะเป็นงาแกะค่ะ เจ้าของเขาบอกเป็นงาแกะหลวงพ่อเดิมนะคะ พิมพ์ขี่ไก่ด้านล่างแบบนี้ค่ะ มาพร้อมกรอบทองลงยานะคะ สวยๆเลยค่ะ 12 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ หลวงพ่อเดิมนะคะ เหรียญปี 2482 วัดหนองโพค่ะ เป็นเนื้อตะกั่วนะคะ สวยเลย เหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะ 13 เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลลงยาค่ะ สวยนะคะ เหรียญหลวงปู่ดุลค่ะ ด้านหลังที่ระลึกในงานกตัญญูทิตานะคะ หลวงปู่ดุลจ้ะพี่จ๋า แล้วก็ 14 ค่ะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดุลรุ่นกายทิพย์นะคะ ตอกโค้ดด้านหน้าด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อพระชัย วัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์ปีพ.ศ. 2521 ค่ะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะ 15 จะเป็นเหรียญดวงเฮงชนะจนยิ้มรับทรัพย์ของหลวงปู่มหาศิลาค่ะ ด้านหลังมียันด้วยนะคะ ดวงเฮงชนะ จนยิ้มรับทรัพย์นะคะ แล้วก็มีตะกรุด ตะกรุดก็จะมีโค้ดแล้วก็โค้ดหมายเลข 465 นะคะ นี่ มาพร้อมกล่องแบบนี้นะคะ 16 เป็นล็อกเก็ตค่ะ หลวงปู่ศิลามาพร้อมกล่องเลย ด้านหลัง จีวรเกศามีได้นะคะ 17 เป็นเหรียญจี้หลวงพ่อรวยวัดตะโกค่ะ สวยนะคะ ใบหน้าใบตาท่านชัดเจนเลยค่ะ ด้านหลังค่ะ เขียนว่ารวยแล้วก็มียันแบบนี้ มาพร้อมกรอบสแตนเลสสวยๆเลยนะคะ เหรียญจี้ รายการที่ 18 เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกค่ะ รุ่นเสาห้ารวยพญาไก่ค่ะ 19 ค่ะ เป็นเหรียญรัชกาลที่ 5 นะคะ ด้านหลังจะเป็นช้างสามเสียน สวยนะคะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสเลย 20 เป็นเหรียญหลวงปู่คำบุ เหรียญหลวงปู่คำบุนะคะ ฉลองอายุ 89 ปี วัดกุดชมพูอุบลราชธานีค่ะ เหรียญสวยนะคะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาท 21 เป็นสมเด็จเก่าค่ะ มีปิดทองด้านหน้านะคะ เก่าๆเลยค่ะ ด้านหลังมาพร้อมกรอบสแตนเลสนะคะ สวย 22 เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ รุ่น มั่นคงเจริญทวีคูณนะคะ ต่อโค้ดซ้ายขวาเลย หลังยันแบบนี้นะคะ ปี 37 ค่ะ สวยนะคะ 23 เป็นตะกรุดหลวงปู่โต๊ะค่ะ ต่อโค้ด นี่ต่อโค้ดยันแบบนี้นะคะ หลวงปู่โต๊ะปิดแผ่นทองถักเชือกค่ะ ต่อโค้ดบนล่างนะคะ นี่เลยสวยๆ รายการที่ 24 เป็นเหรียญปิดตาพังพการค่ะ ต่อโค้ดนะคะ แล้วก็มียันนะ นี่ด้านหลังค่ะ เป็นราหูอมจันทร์ล้อมแบบนี้นะคะ แล้วก็มียันนะคะ เหรียญปิดตาพังพการค่ะ มาพร้อมกรอบเงินนะคะ 25 จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เนื้อหาเก่าๆนะคะ สภาพใช้เลยค่ะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำ26เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ปลาหมอค่ะ มาพร้อมกรอบเงินลงยานะคะสวยๆเลย รายการที่27ค่ะ หลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่จ๋า หลังยัน5นะคะ28ค่ะเป็นพระปางเปิดโลกนะคะ เป็นเนื้อตะกั่วค่ะเป็นเนื้อชินตะกั่วนะ29เป็นสมเด็จ บางขุนพรหมค่ะ นี่ สวยๆเลยค่ะ กุเก่าปี 2500 ค่ะ30จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ เนื้อหาเก่าๆด้านหลังจะเขียนว่ารศ122นะคะ1องค์200 บาทนะคะ2องค์300 บาทจ้ะพี่จ๋า099ค่ะ08415610925439610สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ